ปลดได้แล้วชนะ2จาก15นัดหลังสุดแถมแพ้บ๊วย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ แม่งไม่รู้จะพูดว่าอะไรนี่ครับ เกมเมื่อคืนนี้ครับ แพ้เซาแธมป์ตัน 1-0 คาบ้าน คาสแตมฟอร์ดบริดจ์นี่คือการแพ้บ๊วยครับ นี่คือครั้งแรกที่เซาแธมป์ตันนั้นบุกมาชนะเชลซีได้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1988 นะ ตั้งแต่อลันเชียเลอร์ยังอยู่กับเซาแธมป์ตันอยู่นะครับและก็ณตอนนี้เชลซีโคตรโคม่าครับ ยิงได้แค่ 4 ประตูจาก 10 นัดเท่านั้นเองนะฮะ ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ โอ้โห แย่จัดๆเลยนะฮะ แล้วก็เกมลีกเนี่ย5นัดสุดยิงได้เพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้น ผลงานตอนนี้ย่ำแย่แบบสุดๆนะครับผม เรียกว่าถ้าเตะเฉพาะนัดในปี 2023 เนี่ยเชลซีน่าจะต้องหนีตกชั้นแล้วเลยครับ ผลงานของแกรมพอตเตอร์มันโคม่าแล้วก็หนักมากๆจริงนะครับเกมนี้ครับยิงเข้ากรอบไป 4 ครั้งไม่ได้ประตูเลยนะครับ จะบอกว่าไม่มีดวงก็ถูกแหละนะแต่ก็มีคมกันเอง ซึ่งเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกมเจอกับดอร์ทมุนด์แล้วนะครับผมเปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยเหนือกว่าชัดเจนครับ 60-40 คอร์เนอร์ 8 ครั้ง ไม่ได้มีอะไรที่จะแบบโหเป็นประตูได้เลยนะฮะ แล้วก็ล้ำหน้าไป 3 ครั้งนะครับผมเกมนี้ใบเหลืองเกิดขึ้นนะครับเชลซีเนี่ย3ใบครับทางฝั่งของเซาแธมป์ตันเนี่ยโดนไป 6 ใบเท่ากับว่าเกมนี้โดนกันไป 9 ใบครับเกมนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะหลากหลายคนเหมือนกันนะครับผมแบ็คขวาเนี่ยเป็นกัปตันเดฟครับเซซ่าอาร์ซิเกตาแบ็คซ้ายเบนชิเวลครับเซนเตอร์คู่เป็นเบเดชิลคู่กับคูลิบาลีนะครับแล้วก็แดนกลางเป็นเอนโซเฟร์นันเดสกับมาเตโอโควาซิชครับแนวรุกเนี่ยมีมาดูเอเก้เมสันเมาส์ชอเฟลิกแล้วก็ดาวิดโฟฟาน่าได้โอกาสการลงเป็นตัวจริงนะครับผมคิดเห็นอย่างไรกับการจัดตัวมาของพอตเตอร์ก็คอมเมนต์มาได้นะสิ่งที่ผมคิดอยู่คือ ปีแอร์เมริกโอบาเมยังเนี่ยยังอยู่กับทีมอยู่นะโอเคแหละแชมเปี้ยนส์ลีกเล่นไม่ได้แต่เกมบอลพรีเมียร์ลีกเขาลงได้ มีกองหน้าอาชีพทำไมไม่ใช้นะฮะซึ่งโอเคแหละโฟฟาน่าอาจจะดูดีมีแววมีทรงแต่ถ้าถามว่าโอบาอย่างน้อยเนี่ยก็ควรมีชื่อสำรองไหมนี่ชื่อสำรองก็ไม่มีนะครับผมแล้วก็ผลงานนะครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหเชลซีย่ำแย่จัดๆนะครับ5เกมหลังสุดนะครับพวกเขาจะชนะพาเลสได้ 1-0 ก็จริงนะครับแต่ว่าเสมอกาลีพู 0-0 เสมอฟูลแลม 0-0 เสมอเวสต์แฮม 1-1 นะครับผมแล้วก็เกมเจอกับเซาแธมป์ตันเนี่ยแพ้ไป 1-0 ครับคือเซาแธมป์ตันนะครับก่อนหน้านี้ครับ11 นัดเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 นี่คือการชนะของพวกเขานะครับผมโอ้โหแบบ มันไม่น่าเชื่อว่าจะแพ้บ๊วยจริงๆนะครับผมแล้วก็ทางด้านของนาธานโจนส์เนี่ยถูกปลดไปนี่คือกุนซือขัดตราทัพนะครับนั่นคือรูเบนเซเรสนะครับมาคุมทัพแต่ว่า1จังหวะที่ผมว่าหลายๆคนคิดเห็นเหมือนผมครับ มันเป็นจังหวะที่ค่อนข้างช็อกนะครับแล้วก็เดวิดคูดครับผู้ตัดสินในเกมนี้ก็แจกไปเพียงแค่ใบเหลืองเท่านั้นนะครับจังหวะนี้ครับเซกูมาร่าครับนักเตะของเซาแธมป์ตันเนี่ยฟาดเข้าไปเต็มๆครับจังหวะลูกคลุกคลิกที่คอร์เนอร์แล้วก็ลอยฟาดเตะก้านคอกัปตันเดฟเซซ่าอาร์สติเกตานะครับผมลูกนี้มันเป็นลูกที่แบบ อันตรายและก็ดูแล้วแบบคือสามารถให้ใบแดงได้ครับจังหวะนี้แต่คนที่น่าโมโหที่สุดนั่นคือแกรมพอตเตอร์ครับแกรมพอตเตอร์เนี่ยยืนนิ่งครับคือแบบเอาตรงนะขอประทานอภัยครับคือมึงพูดอะไรบ้างก็ได้นะครับพอตเตอร์ครับคือไปกดดันผู้ตัดสินที่4บ้างก็ได้โวยวายผู้ตัดสินในสนามตะโกนอะไรบ้างก็ได้แต่นี่นิ่งทุกอย่างครับนักเตะของตัวเองเนี่ยโหเห็นไหมครับตอนปฐมพยาบาลเนี่ย ต้องใช้ออกซิเจนเครื่องช่วยหายใจก่อนจะโยกย้ายได้เนี่ย เกมนี้ทดเวลาบาดเจ็บไปถึง12นาทีในช่วงของครึ่งเวลาหลังคือแสดงความเป็นห่วงเป็นใยบ้างอะไรบ้างโวยวายบ้างนักเตะของคุณถูกทำร้ายนะฮะโอเคแหละว่า เป็นจังหวะ play ในเกมแต่ลูกนี้เซกูมาร่าเล่นโหเตะสูงชัดเจนครับซึ่งเซซ่าอาริเกต้านี่คือกระโดดขึ้นมงครับแต่ว่ากระโดดขึ้นฟาดเป็นตะกร้อเลยนะฮะแล้วก็ลูกนี้เนี่ยมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นจังหวะแบบนี้ครับคือเสียชีวิตได้เลยเหมือนกันนะคอหงคอหักคือแบบว่าถ้าลูกนี้โดนคอแล้วร่วงลงมาคือกัปตันเดฟนะลูกนี้โดนไปแล้วร่วงลงมาเลยครับคือถ้าคอปุ๊บลงไปเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้าง หลายคนคงจำได้ครับตอนที่จอห์นเทอร์รี่เนี่ยถูกอาบูเดียบี้เนี่ยเตะปลายคางไปจำได้ในบอลถ้วยเนี่ยอันนั้นเนี่ยคือแบบแล้วเทอร์รี่ก็คือสลบไปเลยแต่อันนี้คือเตะกลางอากาศแล้วคือจังหวะที่ลอยมานะครับลอยมาเนี่ยแล้วก็ล้มลงไปเนี่ยเห็นไหมครับจังหวะที่ ปฐมพยาบาลเนี่ยกว่าจะเคลื่อนย้ายกันได้เนี่ยมันช่างอันตรายมากๆแต่พอตเตอร์นิ่งครับไอเกมที่แล้วเนี่ยยืนอยู่ใกล้ๆกับเหตุการณ์ตั้งแต่ดอร์ทมุนด์กับเชลซีต่อยกันอยู่แล้วก็ยืนนิ่งเกมนี้ก็ยืนนิ่งครับต้องบอกว่าโอ้โหเห็นแล้วมันโมโหแทนนะครับรวมไปถึงการแก้เกมอะไรดูแล้วแบบโอเคมีดวงแต่พอตเตอร์ครับยิ่งทำทีมยิ่งแย่แบบนี้เชลซียิ่งถอยหลังลงคลองผลงานมันยิ่งแย่หนักเข้าไปอีกนะครับผมเอาตรงๆนะครับตอนนี้ผมว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าเป็นแฟนเชลซีคิดเห็นเหมือนกันแหละผมว่าพอตเตอร์ควรจะถูกปลดได้แล้วนะท็อดด์โบลี่เนี่ยเสริมทัพมา300กว่าล้านยูโรถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยปัญหามีแน่นอนครับผมว่าจะหาผมใจร้ายก็ได้นะแต่ผมมองว่าเชลซีควรปลดพอตเตอร์ได้แล้วครับเพราะว่าถ้ายิ่งปล่อยแบบนี้ การติด top four ผมมองว่ามันเลือนลางครับคอนเฟอเรนซ์ยังยากถ้าเล่นแบบนี้นะครับแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ต้องไปหวังครับในการเจอกับดอร์ทมุนด์ในเล่นที่เดอะบริดจ์เกมที่เราเล่นดีก็จริงครับที่บ้านของดอร์ทมุนด์แต่ถ้าเล่นแบบนี้เจอกับดอร์ทมุนด์ในบ้านผมว่ามีแต่เละกับเละเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันเกิดขึ้นแล้วรู้เลยครับว่าปลดอีกแล้วหรอปลดอีกแล้วหรอแต่ผลงานมันแย่แบบนี้มีแต่ถอยหลังลงคลองผมว่าเชลซีควรปลดพอตเตอร์จริงๆครับคิดเห็นเหมือนกันไหมคอมเมนต์กันมาเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch กันด้วยกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ